จับมือ อันเนี้ย
เขาแทบจะไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยนะคะทุกคน จะมีแค่คนหนึ่งอะค่ะที่เขารักการทำฟาร์มจริงๆ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวไปส่งพี่เอมม่าขึ้นบัสไปโรงเรียนนะคะ
มาเอามิดิเล็กๆบัส
เร็วๆมาเสร็จแล้ว เพราะเอมม่าต้องลงเดินด้วยใช่ไหมคะ
มาไม่รู้ถ้ามาเอาใหญ่ว่าเล็กๆถ้ามาขึ้นเล็กว่า
คันเล็ก
ถ้าขึ้นคันเล็ก ว่ามันเขาเปิดเมื่อวานตอนเช้า
อือฮึ
เมื่อวานตอนเช้า เขาไม่ได้ทำงานเขาเปิดทำบนก็เราไปกับเล็กๆรถบัส
โอเค ตอนนี้ ถนนทางไปโรงเรียนพี่เอมม่าเขาปิดซ่อมแซมอะค่ะ บางวันนี่ก็จะต้อง นั่งบัสแล้วก็ไปลงประมาณครึ่งทางอะค่ะ แล้วก็เดินข้ามถนนไป เพราะว่ารถเนี่ยไม่สามารถผ่านได้อะค่ะ เดินข้ามถนนไปก็จะมีบัสอีกคันรออยู่เนาะ
เราไปที่รถบัสค่ะ ไม่ได้จับมือ จับมือจับมือ อันเนี้ย เฮ้ยเขาปิดเพราะเขาจะทำคืนบ้านค่ะ คือข้างบนเขาใส่ คือนี่บ้านอนาอิส สวยมาก มายังคง ปั๊บ ตัวรถ ไม่มีรถค่ะ คือข้างบนตรงนี้ เป็นตรงไหนมามีเรียนค่ะ แล้ววันนี้ขึ้นนะ
มาถึงบัสก็มาพอดีเลยค่ะ อาจับมือค่ะ เดี๋ยวอัญญาจะวิ่งตามพี่เอมม่า
มา
ค่ะ
เป๊ะ เช้าอัญญา
เช้าเช้าเอมม่า วันนี้ไปบัสเล็กนะคะ
มา
เช้าเช้า
มาม่าจะมัว
อือฮึ บัสเล็กค่ะ
ตาปตำนี่
ใช่ บัสเล็กเท่านี้เลย
ตาตา
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ รอก่อน
มา
ไปแล้วค่ะ อันนี้หนาวเหรอ เดี๋ยวร่างกายก็ค่อยๆปรับตัวค่ะ เริ่มจะมีหิมะลงมาตรงยอดเขาแล้วค่ะทุกคน
มันมา
หนาวมากปะงั้นเรากลับบ้าน แสบบ่นหนาวแล้วค่ะ ไป
จะมานาที่มี
อ๋อ หนาวที่มือต้องเอามือล้วงกระเป๋าเหรอคะ
ไอ
โอเคค่ะ
มาตุนตุนตุตับ
โอเค
มีมันนามา
พูดยังกับตัวเองอายุ 30 เมื่อกี้แม่ก็ให้พี่น้องเขาเดินลงมาก่อนค่ะ บางครั้งให้พี่เอมม่าเขาฝึกน้องอะค่ะ เวลาไปโรงเรียนปีหน้าเขาจะได้แบบควบคุมน้องได้ ดูแลน้องได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้พี่น้องเขามาก่อน แล้วก็พาน้องเดินข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็ค่อยๆเดินตามมาทีหลังเนาะ เขาก็ดูแลน้องได้แหละค่ะพี่เอมม่า ก็ต้องฝึกตั้งแต่ปีนี้แหละค่ะ ปีหน้าจะได้พร้อมไปโรงเรียนเนาะ อัญญาดาปีหน้าพร้อมไปโรงเรียนไหมคะ
ไอ
ใช่ อัญญาดาพร้อม
จะดูมันทำบัตเตด้วย
อ๋อ จะเล่นบาสเกตกับพี่เอมม่าด้วยเหรอ
ใช่
ก็จะก๊อปปี้พี่ทุกอย่างแหละค่ะ
เยอะแบบเต
อะไรนะ
มาเยอะแบบเต
อ๋อ ตัวจะเล่นเยอะๆเลยเหรอ
ใช่
มั่นใจค่ะ
เมียมตามเมียมา
อ๋อ เล่นเหมือนกับเอมม่าเลย โอ้ แสบตาจังเลยค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เช้าๆนี้ก็ 10-11 องศาอยู่นะคะทุกคน แต่ถ้ามีแดดก็อุ่นขึ้นมานิดนึง 17 องศา
มา
อะไรราวๆเนี้ยค่ะ
มันน้ำมา
โอเค ตัวหนาวมาก ตัวเข้าไปในบ้านเลยนะคะ
มาจะมาจะจะมาอยู่ที่ฟู
ค่ะ ค่ะ ไปหาอากาศร้อนๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เก็บยังไงคะ
จะมา
ในบ้านก็จะอุ่นๆ ในบ้านนี้ต้องเปิดเตาผิงแล้วนะคะ
จะมาใช้อันนี้ข้างบน
พูดดีๆก่อนค่ะ มานี่ก่อน
มา
มามา
มา
เก็บเสื้อ
เก็บเสื้อ
ให้หนูหน่อยค่ะ
ให้หนูให้ค่ะ
ให้หนูหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ดูตามามา
โอเค
จับจับจับเตียงนี่ลมมา
นั้นร้อนมากเหรอ
ใช่
เอาเก้าอี้ไปนั่งสิลูก เนี่ยเก้าอี้อะ โอเคค่ะ โอ้โห แสงแบบว่า แสบตามากค่ะทุกคน <laughs> แสงแดดเขาขึ้นจากฝั่งเนี้ยค่ะ แสบตาจังเลยอะเดี๋ยวมาม่าไปเอาแว่นดำก่อนได้ไหมอัญญาดาเอาแว่นไหมคะ มาเดินไม่ได้เลยถ้าแบบ
ให้มาม่า
พระอาทิตย์มันทิ่มตาค่ะ เดี๋ยวมาม่าไปหาให้ก่อนนะแว่นพร้อมแล้วเราก็เดินเล่นกันเลยค่ะ มาเดี๋ยวพาพี่ๆเดินไปดูฝั่งนู้น พี่ๆบางคนบอกว่ายังไม่เคยพาเดินไปดูฝั่งนู้นเลย ความจริงแม่เคยเดินไปฝั่งนู้นแบบคลิปก่อนๆนู้นก็บ่อยนะคะ แต่หลังๆนี้ไม่ค่อยเดินแล้วเพราะกลัวแบบ FC จะเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเดินไปดูข้างบนเนาะเพราะมี FC ถามมาว่า ฝั่งนู้นมันมีอะไรแม่ยังไม่เคยเดินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนู้นก็จะเป็นฟาร์มนะคะทุกคน เส้นถนนขึ้นหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ด้านบนก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านนึงแล้วก็จะมีฟาร์มคุณลุงอะค่ะที่เวลาก่อนจะ เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย มันจะมีพวกแกะออกลูก แพะออกลูกคุณลุงกับคุณป้าที่เป็นเจ้าของฟาร์มแกก็จะมาเรียกแบบเด็กๆให้ไปดูลูกแพะลูกแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาม่ามาวันนั้น
ง่วงนอนไม่ไปแล้วเหรอ
ใช่
โอ้อัญญาดาเนี่ยมาม่าเดินคนเดียวก็ได้อัญญามาดูวัวตรงนี้แล้ว เนี่ยดูวัว มีวัวตั้ง3ตัว
มาม่า
เนี่ยค่ะเป็นวัวชนนะคะ วัวแบบนี้เขาจะเลี้ยงไว้ชนค่ะที่นี่จะมีเทศกาลชนวัวนะคะเวลาเขาจะแข่งนะคะเขาจะเขียน number ไว้ตรงตัวเขาเลยค่ะตัววัวเป็นแบบ ตัวเลขใหญ่ๆเลย จะได้รู้ว่าเป็นวัวของใครทีมไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดตัวไหนชนเก่งเนี่ย เขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีค่ะตัวลูกออกมาเนี่ยก็จะมีราคานิดนึง ก็เหมือนไก่ชนบ้านเรานั่นแหละค่ะ ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดี
มาม่า
ลูกเขาก็จะมีราคาเนาะ
มาม่ารอรอรอ
รอว่าอย่างนั้น เดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนเกิดของพ่อมัดนะคะทุกคน แม่ก็ยังคิดของขวัญไม่ออกเลยค่ะว่าจะซื้ออะไรให้ พ่อมัดเขาเป็นคนแบบ ง่ายง่ายมากง่ายจนยากอะค่ะง่ายจนยากในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลาจะซื้อของอะไรให้เขาอะ จะต้องพาเขาไปเลือกเองอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าหรือรองเท้าเขาก็ต้องไปลองเอง ถ้าจะให้เป็นเงินสดเงินสดก็กระเป๋าเงินเดียวกัน นาฬิกาก็ไม่ใส่ แล้วก็เครื่องประดับอะไรเขาไม่ใส่เลยค่ะก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้ละตอนนี้เท่าที่แบบพ่อมัดเขาบ่นๆมาว่าอยากได้ก็น่าจะเป็นเครื่องมือค่ะ <laughs> เครื่องมือทำงาน เครื่องมือทำงานแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยค่ะว่า ต้องซื้อยังไงหรือว่ายี่ห้อไหนดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าซื้อมาผิดเราก็ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนอีกแทนที่จะกลับกลายเป็นเซอร์ไพรส์ก็กลับกลายเป็นแบบเพิ่มภาระให้เขาอีกก็เลยไม่ซื้อดีกว่าอย่างเงี้ยอาจจะไป หาร้านอาหารทานกัน2คนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ต้องดูก่อน อัญญาดาระวังรถนะคะลูก ป่ะ
Mama,
ค่ะ เดินเร็วๆค่ะเดี๋ยวเราถลายลงไปอัญญาดาจะได้ถลายง่ายเร็วๆเดินขึ้นมาลูก เดินขึ้นมาแล้วค่ะ อัญญาค่ะ เดินอีกหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปตรงฟาร์มนู้นเราก็ลงมาตรงนี้ได้ไหมพาพี่ๆไปดูข้างบนได้ไหมคะ ไปเร็ว
Mama,
จ๋า
มัวมัวเป็นเลยที่แฟ ว่ายังมีเบเบ้ที่ท้อง
วัวใหญ่มีเบเบ้ที่ท้อง อัญญาเห็นเมื่อไหร่คะ
เอ็มสอน
เห็นสองตัว
ตาตาสามู
พาหมามาไปดูได้ไหมคะ ไป
มาม่า
จ๋า
ตุ้มตุ้มบาเบเดเดเดเบเบ้อที่ท้อง
เบเบ้จะออกมาจากท้อง
ใช่
พาหมามาไปดูได้ไหมคะ ไปเราไปดูกัน
มาม่า
จ๋า
มูมูมาซาเบเบ้มู
ชอบเบเบ้มู
ใช่
โอเคเราไปดูกันเนาะเราไปดูเบเบ้มูกันโอเค
ทำมาม่าเดเดเดมาม่าซาบะไนมู
มาม่าชอบทั้งมาม่ามูเบเบ้มูป๊าป๊ามูชอบทั้งหมดเลย
มาม่าเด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 บาบาซาใหญ่มูจุ๊บปะ
อ๋อโอเค
เดเดบาบาซาใหญ่มู
ชอบวัวใหญ่
เดจุ๊บปะ
โอเคโอเค
แม่แม่มูซาเบเบ้
โอเคค่ะ
มูมูซาเบเบ้มู
โอเคไปเลยค่ะไป คนทำฟาร์มที่นี่ เขาแทบจะไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยนะคะทุกคน ถ้าคนที่มีฟาร์มแล้วจะต้อง รับกิจการต่อจากครอบครัวเนี่ยคือเขาต้องแบบ พร้อมจริงๆอะค่ะพร้อมทั้งกายและใจคนที่ทำฟาร์มที่นี่เขาก็เลยแบบชอบมีลูกกันเยอะๆค่ะคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยน่าจะ6 หรือ 7 คนนี่แหละค่ะแต่ว่า จะมีแค่คนหนึ่งอะค่ะที่เขารักการทำฟาร์มจริงๆส่วนที่เหลือก็จะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตแบบของตัวเองอะค่ะที่สวิตเขาจะไม่ค่อยบังคับลูกให้แบบว่าช่วยกันทำฟาร์มนะถ้าเกิดไม่มีลูกคนไหนต้องการอยากได้ฟาร์มหรือว่าต้องการสานต่อเงี้ยเขาก็จะขายนะคะทุกคนเขาจะไม่แบบว่าบังคับลูกให้จะต้องรับต่อจากพ่อแม่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมั่งนะคะที่แบบบังคับลูกแต่คือไม่มากอะค่ะส่วนน้อย มาอยู่นู่น
จะมาเป็นหมา
ไม่ป้าเดี๋ยวมาม่ามาด้วยไง นางบอกกลัวหมาค่ะ
มา
จ้า
จะมาเยี่ยม
ไม่วิ่งหรอกหมาใจดี แล้วเราเดินไปตรงนู้น อุ้ยมีนกยูงด้วยนั่นไง นกยูงกำลังออกมาพอดีเลยเห็นไหม
สวยมาก
ใช่ นกยูงตัวเมีย
แม่
ไปดูข้างนอกก็ได้ตรงนู้นน่ะ คุณลุงน่าจะเอาวัวออกไปทั้งหมดแล้วค่ะไปปล่อยทุ่งนู่นนะคะ ไม่มีสัตว์เลยลูกคุณลุงเอาไปปล่อยอยู่ข้างบนนู่นน่ะได้ยินแต่เสียงกระดิ่งอยู่ข้างบนนะคะ มาเราเดินไปดูฝั่งนู้นเผื่อจะมี วัวอยู่นู่นลุงเอาไปปล่อยนู่นหมดแล้วลุงไม่อยู่บ้านลุงลงไปเมื่อกี้ไงอันยังไม่เห็นหรอ มาแล้ว ไม่มีวัวลุงเอาออกไปหมดแล้ว นู่นเราขึ้นไปดูตรงนู้นมันได้ยินเสียงมาม่าได้ยินเสียงกระดิ่งวัวอยู่ตรงนู้นเราไปดูวัวตรงนู้นได้โอเคไหม วัวเขาปล่อยข้างนอกลูกลุงเขาเอาไปปล่อยข้างนอก อากาศดีแบบนี้วัวเขาไม่อยู่ข้างในบ้านนะคะเขาอยู่แค่ ในบ้านตอนที่หิมะตกเข้าใจไหมลูก ให้มาถือให้ไหมโทษทีเนตอ่ะ เดี๋ยวมาถือให้แล้วอัญญาดาแบบ เดินนะ
มาม่า
จ๋า ไม่มีอะไรเลยมีแต่หญ้าแห้งอ่ะมาเร็ว
มาม่า
จ๋า
แม่
ไม่มีหมูป่าลุงขายไปหมดแล้วมาเร็ว มา <laughs> จะแสบผิดหวังมาไม่เจอสัตว์อะไรเลยค่ะ ตัวเองมาช้าไปไง โอเคเดี๋ยวมาม่าบอกคุณลุงว่าอย่าเพิ่งขายนะเดี๋ยวเก็บไว้ให้อัญญาดาดูก่อนโอเค <laughs> เดี๋ยวปีหน้ามาม่าบอกให้
มา
จ้า
แต่มุมมาตัวนี้มี ด้วย
อ๋อตอนอัญญามามีหมูด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวปีหน้าลุงบอกว่ามีอีกค่ะ
เธอจะมือดมู
ที่เห็นข้างหน้านี่คือหญ้าแห้งนะคะทุกคน เขาจะเกี่ยวแล้วก็ตากให้แห้งเลยจากนั้นก็มาพันเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ จ๋า ค่ะ ขี้บ่นจังเลยเราอ่ะ พอหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเอาหญ้าแห้งเนี่ยค่ะมาปั่นแล้วก็รดน้ำ แล้วก็ให้สัตว์กินค่ะ ใจเย็นๆลูก เบรกเบรกรอมาม่าหน่อยเดี๋ยวรถมา สนุกนางเลยแหละ ถ่ายให้ถึงบ้านเลยค่ะ สนุกนางมากเลย ทุกคนตอนนี้แบตแม่จะหมดแล้วค่ะ ไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วย เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม แม่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังจะทำคอลัมน์ที่2นะคะ ทุกคนหลังจากที่แม่แปะ คอลัมน์แรกที่ให้สัมภาษณ์คุณเทรเวอร์ไปอะค่ะ ที่แปะไว้ในโพสต์ชุมชนของช่อง YouTube นะคะ ถ้าท่านไหนชอบการอ่านก็สามารถไปอ่านได้ค่ะเผื่อจะเป็นประสบการณ์ให้อีกหลายๆคนที่กำลังจะเดินทางมาใช้ชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้าลูก ค่ะ ก็อยากจะฝากอีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังเรียบเรียงอยู่เนาะ ถ้ายังไงแม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย